สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายงานข่าวสารและกิจกรรม ภายในศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการสำหรับวันนี้ดิฉันขอนำเสนอ ข่าวสารและกิจกรรม ประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2566 ดิฉันนางสาวสายลุงลักกิจเจ้าหน้าที่ธุรการ เรามารับชมข่าวสารและกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมแรก การติดตามผลการดำเนินงาน โครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อน วันพฤหัสบดีที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกา คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อน ขององค์กรปกครองท้องถิ่นชุมชนเมือง ประกอบด้วยปลัดอำเภอ ประจำตำบล นักวิชาการสาธารณสุขอำเภอเมืองสมุทรปราการ พัฒนาการอำเภอเมืองสมุทรปราการ ท้องถิ่นอำเภอเมืองสมุทรปราการ หัวหน้าฝ่ายงานกองสาธารณสุขตำบลบางปู พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของศูนย์ปฏิบัติการร่วม ลงพื้นที่ให้คำแนะนำและการติดตามผลการดำเนินงานโครงการ ณ ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมที่ 2 ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ เข้ารับมอบรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2566 วันศุกร์ที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 13 นาฬิกา นางเลไลทับรังสี ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ มอบหมายให้ นางเรืองรองสังวิบุตร นักพัฒนาการเด็กเล็ก และนางสาววีรวรรณนิสากรเสน เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ เข้าร่วมพิธีและรับมอบรางวัลเกียรติบัตรด้านสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2566 ปีที่ 5 ติดต่อกัน มีนายพัฒนชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการเป็นผู้มอบรางวัล ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย ตำบลสำโรงใต้ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ จัดโดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อประกาศเกียรติคุณ ยกย่องและชมเชยแก่สถานประกอบการที่มีระบบการบริหารจัดการด้านแรงงานที่ดี กิจกรรมสุดท้าย กิจกรรมวันคริสต์มาสประจำปี 2566 วันจันทร์ที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรมวันคริสต์มาสประจำปี 2566 เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้สนุกสนานกับกิจกรรมวันคริสต์มาส ร้องเพลงเฉลิมฉลอง รับประทานอาหาร ครูพี่เลี้ยงและเด็กปฐมวัยถ่ายภาพร่วมกันณศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ ข่าวประชาสัมพันธ์ การรับสมัครเด็กปฐมวัย ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ เปิดรับสมัครเด็กปฐมวัย เด็กใหม่ ประจำปีการศึกษา 2567 อายุระหว่าง 2 ปีครึ่งถึง 6 ปี ผู้ปกครองสามารถติดต่อขอใบสมัครได้ที่ ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ในวันและเวลาทำการของทางราชการ ตั้งแต่ต้นเดือนมกราคม 2567 เป็นต้นไป สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายธุรการ หรือหมายเลขโทรศัพท์ 02 360 2837 สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน